สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นอุปกรณ์ค้นหากล้องแอบถ่ายนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมที่มาในชุด เครื่องตรวจจับค้นหา GPS นะครับรุ่น Thunder นะครับผมซึ่งตัวนี้มีข้อดีหลายอย่างนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับสำหรับรุ่นอื่นเนี่ยจะใช้งานได้เฉพาะกลางคืนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็หาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอเลนส์กล้องแอบถ่ายมันจะมีไฟสีแดงสะท้อนเข้ามาแบบนี้นะครับผมฮะ อันนี้จะเป็นการใช้งานในช่วงที่มีแสงเยอะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวมาดูช่วงแสงน้อยกันครับ ครับผมตอนนี้เราได้ทำการปิดไฟในห้องแล้วนะครับ เพื่อที่จะใช้งานตัวนี้ในที่แสงน้อยนะครับ ครับก็หาได้นะครับผมฮะสำหรับ ท่านใดที่เดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ แล้วต้องไปพักค้างแรมอยู่คนเดียวนะครับผมอาจจะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะครับ ก็สามารถใช้ เครื่องตรวจหาเลนส์กล้องแอบถ่ายเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับผมสะดวกมากๆเลยครับผม